สวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรช่วยหรือเปล่าคะ
เพื่อนผมนะชอบเล่นอินเทอร์เน็ตบนมือถือมากเลยอะครับแต่ว่าเน็ตมันรั่วเป็นประจำเลยครับมีวิธีอะไรพอจะช่วยได้บ้างไหม
ใช้เน็ตกับ TrueMoveH สบายใจได้นะคะ เรามีบริการคุ้มค่าเน็ต ใช้เกินมากแค่ไหน ก็จ่ายเพิ่มไม่เกินเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ หรือถ้าใช้เกิน ทางเราก็มีบริการ เอส เอ็ม เอส Alert แจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ ถ้าอยากรู้เมื่อไหร่เน็ตใกล้จะหมด ทางเรามีบริการแจ้งเตือนเน็ตใกล้หมดผ่าน เอส เอ็ม เอส ลองสมัครดูสิคะ
แล้วครับแล้วอย่างนี้ในกรณีที่เกิดผมไปต่างประเทศอย่างเงี้ยล่ะฮะ
ทางเรามีบริการระงับเน็ตชั่วคราวให้ด้วยนะคะ สมัครง่ายๆ ดอกจัน เก้าสามเก้าเก้า กด สี่ ถ้าต้องการสมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติม โทรดอกจัน เก้าพัน นะคะ เบอร์เดียวรวมเรื่องเน็ตบนมือถือ หรือจะสมัครแพ็กเสริมก็เลือกได้ตามความต้องการเลยค่ะ
บริการดีๆ แบบนี้สำหรับลูกค้า TrueMoveH แบบรายเดือนเท่านั้นนะคะ